วันนี้พามาชมวิธีการ เก็บฟางนะครับ เก็บฟางคนเดียว ปิดมา 3-4 กับวันนี้นะครับ ก็เลยเพิ่งได้เลิกนะครับในการเก็บฟางของผม อัดก้อนละ 13 บาทนะครับ พื้นที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดจ้างเขาอัดนะครับ ส่วนการเก็บการขนขึ้นไปที่ โรงเก็บฟางก็ทำเองนะครับ ด้วยเหตุผลก็คือยังสภาพร่างกายยังดียังแข็งแรงอยู่ แล้วก็เป็นการประหยัดด้วยนะครับ เน้นเรื่องการประหยัดความพอเพียงตรงไหนที่ตนเองทำได้ก็ทำ พื้นที่ข้างบน ผมนั่งอยู่บนกองฟางที่อยู่บนรถนะครับ ก็จะเห็นว่า มีวัวเลี้ยงวัวนะครับ เอาวัวมาผูกบริเวณแถวๆนี้ เสร็จแล้วก็ให้เขาหากินตาม สภาพ เย็นๆก็กินฟางแล้วก็มีหญ้าสดเสริมนะครับ เน้นการลดต้นทุน ขึ้นฟางคนเดียวทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นะครับทำเองคนเดียวนะครับ กับอีซูซุคู่ใจ ของผมนะครับ ก็ เดี๋ยวพาชมนะครับว่าวิธีการขึ้นฟางจริงๆ ทั่วๆไปก็ทำแล้วล่ะนะครับ แต่ต้องการ บางท่านที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับวิธีการฟางขึ้นฟางว่าเขาขึ้นกันอย่างไร คนเดียว ความสูงของรถก็รวมกับฟางก็ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ ก็จะอยู่ไกลหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ มาเอาฟางบริเวณตรงนี้ เสื้อเป็นเสื้อขยันนะครับ เสื้อขยัน <laughs> คือใส่แล้วไม่ได้พักผ่อน <laughs> แต่ก็จะบอกว่าไม่ได้พักผ่อนก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าการพักผ่อนของผมก็มีหลากหลายวิธีการ พักผ่อนจิตใจแล้วก็ทำงานเท่าที่สามารถที่จะทำได้นะครับ เท่าที่ยังมี ไปดูนะครับ วิธีการผมก็จะเอา ก้อนฟาง มาทำเป็นขั้นบันได1ขั้น2ขั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ความสูงประมาณนี้ ก็จะจัดอย่างนี้ จริงๆใส่ได้เต็มที่ประมาณ40กว่าก้อนนะครับ แต่ก็ พื้นที่ขรุขระนิดนึงก็เลย ใส่ประมาณสัก 34-35 ก้อนพอแล้วนะครับ สูงเท่านี้ ไม่ใช้เชือกมัดไม่ทำอะไรนะครับ ประกันไม่ร่วง พื้นที่ประมาณนี้นับดูแล้วก็ประมาณ35ก้อน เมื่อวาน ได้2รอบนะครับ ก็70กว่าก้อนวันนี้ก็ กะว่าจะทำให้หมดนะครับขนให้หมดบริเวณตรงนี้ประมาณ4ไร่ของผม ฟางปีนี้ได้น้อยด้วยเหตุผลก็คือ ในช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยปรากฏว่าฝนตกหนัก3 หรือ 4 ครั้งฟางก็ดำก็เน่า ทีนี้ก็เลยอัดเท่าที่สามารถที่จะอัดได้ให้เขามาอัดให้ ที่วัวกินได้ก็กินตามนั้น กินไม่ได้ก็เอาไปทำปุ๋ยนะครับ ทำปุ๋ยปีที่แล้วพื้นที่ประมาณ4ไร่ตรงนี้ก็ได้ฟางประมาณเกือบ200กว่าก้อน ได้เยอะนะครับเพราะข้าวงามมากปีนี้ก็งามเหมือนกันแต่ฟางน่าจะได้ไม่เยอะ ด้วยเหตุผลอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับมีฝนตกหลังจากที่การเก็บเกี่ยว แล้วก็มีน้ำขังตรงนี้บริเวณตรงนี้นาน ทำให้ฟางมันเน่า มัน จมน้ำอยู่ตรงนี้ก็เลยได้น้อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยด้วยขอบคุณ สำหรับการติดตามนะครับไปดูก้อนฟาง ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณเม็ด ความยาวของก้อนฟางประมาณเม็ดยี่เกือบเม็ด20นะครับถือว่าเป็นก้อนที่ใหญ่ แล้วก็ความกว้างของฟางก็ประมาณ40เซน13 บาทนะครับ ดู นะ ประมาณนี้นะครับ เอาเฉพาะฟางที่มันค้างอยู่บนตอซังข้าวส่วนที่มันจมอยู่ข้างล่างก็มันก็เน่าย่อยสลายกันไปตามนั้น นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามโชคดีปีใหม่นะครับแข็งแรงแข็งแรง อีสานบ้านเราเรียกว่าอยู่ดีครับอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยครับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ <laughs>